เราต้องคิดให้ถูกต้องตามธรรมวินัยอย่างแท้จริง เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู จะให้ดูดูคลิปคลิปนี้หน่อยหนึ่งคืออาตมาพูดแบบไม่ไม่เกรงใจนะบอกให้ อ่ะให้ดูคลิปนี้ว่าเหมาะสมไหม
ปกป้องพระพุทธศาสนาเห็นไหมล่ะทุกวันนี้น่ะนั่นออกกระแสข่าวดังด้วย เห็นไหมล่ะพระเรานี่อายไหมล่ะนั่นน่ะถ้าเป็นเรานี่แทรกเป็นเด่นหนีแล้วนี่เราไม่เคยทำที่เรื่องไหนที่มันผิดธรรมผิดวินัยนี่นี่นี่ก็เห็นกันเต็มโลกเต็มสงสารเห็นไหมล่ะพระเรานี่เลอะเทอะจริงๆนะเห็นไหมบาสวิกาเขาออกมาอายเขาไหมล่ะ นั่นแต่พวกเราผิดธรรมผิดวินัยอยู่ไปกราบโยมคนนี้เขาเป็นอาจารย์ซะไปกราบแทบเท้าเขาโน่นถึงงี่เง่าขนาดนั้น
เนี่ยนี่หลวงพ่อน้อยนะอยู่ขอนแก่น คิดดู อาตมาพูดแบบไม่เกรงบาปกับพระรูปนี้ หนึ่งลักษณะการพูดพูดด่าพระเพื่อให้ฆราวาสเขาชื่นชมตัวเอง ถูกต้องไหม ว่าตัวเองเป็นคนเคร่ง แต่ถามว่าเราไม่เคยทำผิดทำวินัยต่างๆแต่การที่พูดให้พระนะไปกราบเท้าฆราวาสนะไอ้นี่ชิบหายคำพูดนะนะ กำลังทำลายพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอย่างเต็มที่ ทำไมอ่ะชาวพุทธเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอที่เคยบวชกันมามากมาย ไม่รู้เหรอว่าพระพูดอย่างเนี้ยมันถูกต้องไหมอ่ะ หรือเราเอาแต่ความดัง คำพูดนั้นน่ะพูดเพื่อยกตัวเองให้ตัวเองอ่ะอยู่เหนือพระสงฆ์ทั้งหมดว่าตัวเองนี่เป็นคนเคร่ง แต่คำพูดให้พระนี่ไปกราบเท้าฆราวาสอ่ะ ลองคิดดู นั่นคือคำพูดอย่างไร ใช่สาวกพระพุทธเจ้าไหม ก็ยังใช่อยู่แต่ต้องไปเข้าปริวาสกรรมซะก่อน ประจบคฤหัสถ์การพูดเพื่อให้คนดูแลตัวเองดีที่สุดแต่ทำลายวงตระกูลคือด้อยค่าพระสงฆ์ เนี่ยพระผู้ใหญ่ทุกวันนี้ มันเป็นอย่างนี้ ใครมีกลุ่มของวัด วัดนาคำน้อยช่วยแชร์เข้าไปหน่อยที่อาตมาพูดเนี่ย เราอ่ะชาวพุทธอ่ะฆราวาสอ่ะ ถามหน่อยดิหลายคนที่ติดตามอาตมานี่ เคยบวชกันมาทั้งนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าคำพูดอย่างนี้คือทำลายวงตระกูลทำลายพระสงฆ์ ยกตนข่มท่าน พูดเพื่อให้ คนเขามองว่าตัวเองนี่เป็นเลิศเป็นผู้ประเสริฐ แต่ความชั่วอยู่ในคำพูดนั้นแหละ ให้ไปกราบเท้าคารวาสกราบตีนคารวาส และยังเคารพกันอีกเหรอและพระสงฆ์ยัง โอ้ถ้าอาตมาอยู่ในวัดนี่ขอลาออกเลยไม่เอาไม่ร่วมด้วย ท่านอยู่รูปเดียวไปเถอะถ้างั้น คือคำพูดเพื่อให้ดูตัวเองดูดีแต่เหยียบหัวพระสงฆ์อ่ะ เหยียบหัวพระสงฆ์แบบไม่มีวงเล็บอ่ะ จริงไหมล่ะ พระรูปนี้เข้าข่ายยุยงสงฆ์ให้แตกแยกอนันตริยกรรมใครอ่ะ หมายความว่าพูดถึงใคร ที่พระรูปนี้คืออาตมาใช่ไหมที่พูดอยู่เนี่ย เขียนไว้ด้วยนะ เดี๋ยวอาตมาเข้าใจผิดแล้วนะคนเข้าใจผิดเราด้วยนั่นน่ะที่เขามาอ่านน่ะพระรูปนี้เข้าข่ายยุยงให้ พระสงฆ์แตกแยกอนันตริยกรรม ถ้าเขียนมาอย่างนั้นน่ะ เขาเข้ามาด่าอาตมานั่นน่ะเขาเข้าใจผิดว่าอาตมานั่นน่ะที่ชื่อนิรันดร์น่ะพรหมมีเลิศอ่ะ อาตมาก็รู้หรือว่าพูดตามคลิปนั้นแต่คอมเมนต์มันมาหลัง นะ อ้าวก็ไม่ว่าหรอกใครจะคิดอย่างไรก็คิดไปแต่ว่าคอมเมนต์น่ะคือต้องเจาะจงสักหน่อยเวลาแสดงความคิดเห็นมา นี่แหละคนเราบางทีทำอะไรไม่รอบคอบ เลยไม่รู้ว่าอะไรต่ออะไรอะนะ เดี๋ยวไม่ดีดีไม่ดีเถียงกันอยู่อีกนั่นน่ะคอมเมนต์แบบนั้นนะ เดี๋ยวเขาก็เข้าไปเถียงพระอาจารย์ท่านพูดถูกแล้วนี่จะเป็นยุยงได้ยังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยปัญหามันจะเกิด <laughs> ถ้าบอกว่าเออพระที่ขอนแก่นนั้นน่ะพูดยุยงให้สงฆ์แตกแยกเออนั่นเขาเข้าใจทันที นะ นั่นไม่ใช่พระอาจารย์ครับก็ที่หลังก็วงเล็บไปที่พระที่ขอนแก่นอย่างเงี้ยพระในคลิปนั้นเออ <laughs> นะ อาตมารู้หรอกว่าไม่ใช่ว่าอาตมาเมื่อกี้ แต่ว่าเราไม่มีวงเล็บในการที่เขียนไง นั่นแหละ เนี่ยคือสิ่งเรื่องจริงอ้าวทีนี้มายกตัวอย่างอีกก่อนที่จะไปถึงระดับสูงอีก มายกตัวอย่าง ที่สกลนครน่ะ หลวงปู่อะไรที่ดังๆอ่ะ ที่ชื่อลงท้ายด้วยถวายถวาย เห็นไหม ขนาดคารวาสคนนี้ด่าพระสงฆ์ด่า อะไรสารพัดอ่ะ แต่เขาจะเอาทองคำไปถวายทำเจดีย์อย่างโน้นอย่างนี้เอาเอาอีก ก็หมายความว่าไม่ได้เคารพธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเลย แต่หวังเพื่อลาภสักการะ เพื่อชื่อเสียงของตน จริงไหมน่ะเอา ผู้ชายนี่ที่ที่เป็นผู้ชายคนพุทธส่วนมากเคยบวชมาแล้วทั้งนั้นน่ะทำไมถึงไม่รู้ล่ะนี่ บวชมายังไงอ่ะลาสิกขาไปแล้วยังไงถึงไม่รู้เลยอ่ะ นี่แหละคือความอัปรีของพระผู้ใหญ่ ไม่เคารพธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าหวังแต่ลาภสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอ หวังในโลกธรรมแปด ไม่ใช่อาตมาพูดรุนแรงนะแต่พูดตรงๆไงเอามาเถียงได้ไหมในเรื่องนี้เอา เดี๋ยวก็ไปเถียงเขาทำเพื่อประโยชน์ศาสนาเอ้าประโยชน์ศาสนาไปสร้างวัตถุอย่างเงี้ย ใช่ประโยชน์ส่วนหนึ่ง และมันประโยชน์ทั่วประเทศไทยไหมล่ะ ประโยชน์ ทั่วหมู่พวกพ้องไหมล่ะ ที่ทำมัน แล้วคำว่าประโยชน์ที่ได้มาด้วยตนเองถามว่าไปละเมิดต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า อันไหนร้ายแรงกว่า อันไหนร้ายแรงกว่า เนี่ยคือหลักความจริง ของพระฝ่ายปกครอง หวังแต่ลาภยศสรรเสริญลาภต่างหาก ฆราวาสนั้นจะด่าพระมาอย่างไรจะด้อยค่าพระพุทธศาสนามาอย่างไร ก็ยังไปสรรเสริญยกยอขึ้นมา เหมือนไอเบียร์คนตื่นทำอ่ะคลิปต่างๆมีมากมายด้อยค่าแม้กระทั่งพระพระมหากษัตริย์อ่ะ แล้วพระสงฆ์เหล่านี้ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็น พุทธนามกะ และ ถามว่า นิยพัฒน์ต่างๆไม่ใช่มาจากส่วนพระมหากษัตริย์เลย และไอเบียร์คนตื่นทำมันเคยลบโลเสียดสีถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อ่ะแล้วพระเหล่านี้ ยังไปเชิดชูอ่ะหมายความว่าเป็นอะไรพระเหล่านี้เป็นอะไร ความคิดเป็นยังไง จำได้ไหมที่เบียร์มาพูดถึงเกี่ยวกับว่า บวชไปไม่มีประโยชน์ไปบังคับให้บวชได้ไงจะเอากระโถนเขวี้ยงเลยเอาและพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ท่านทรงผนวดทั้งนั้น ใช่ไหม และพระเหล่านี้ ดีนะที่อาตมาไม่เป็นผู้มีอำนาจอ่ะพระอาตมาจับตัดคอแบบหาศพไม่เจอบอกให้แล้วก่อน มันเบียร์คนอื่นทำอ่ะด่าพระสงฆ์ไว้กุศลาเอามาถ้าตังไม่มาไม่ไปกุศลาอะไรต่ออะไร บวชทำไมบวชแล้วไม่มีประโยชน์ไปบังคับให้บวชทำไมจะเอากระโถนเคี่ยงหัวพ่อแม่เหล่านี้เลยเอาแล้วพระมหากษัตริย์ท่านทรงผนวดด้วยนะ ทุกๆพระองค์ด้วย แล้วทำไมอ่ะพระผู้ใหญ่เหล่านี้ ถึงไปเชิดชูต่อฆราวาสเพื่อหลังหวังแค่ลาภสักการะไง อาตมานะถ้าต้องสิกขาไปนะอาตมาจะไม่กราบไหว้พระเหล่านี้โดยเด็ดขาด และถ้าสามารถที่จะทำให้สูญสิ้นไปอาตมาทำให้สูญสิ้นได้ด้วย ยอมที่จะทำให้สูญสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเสนียดจันไรต่อพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่พูดเล่นนะ เราต้องเอาหลักความจริงมาพูดเอาตามหลักเกณฑ์เราอยู่ในกรอบ ของธรรมวินัยไหมอ่ะ เราเคารพพระพุทธเจ้าไหมอ่ะ เราอยู่ได้เพราะบารมีพระพุทธเจ้าไม่ใช่เหรอที่ท่านสืบทอดมานั่นน่ะ ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าอ่ะจะบวชตัวเองแล้วไปทำอ่ะมันอยู่ได้ไหมอ่ะ ชาวพุทธมันจะศรัทธาไหมถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นเหตุปัจจัยเบื้องต้นมาน่ะ แต่พระสงฆ์ทุกวันนี้ระดับใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ที่ไปลบหลู่พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ฆราวาสด่าพระสงฆ์ก็ไปเชิดชู ไปเสียดสีแม้กระทั่งการบวชไม่มีประโยชน์จะเอากระโถนเขวี้ยงหัวเอ้าและพระมหากษัตริย์ท่านทรงผนวดทุกๆพระองค์เนี่ย มันมีความรู้สึกยังไง มันมีความรู้สึกอย่างไร พระสงฆ์เหล่านี้มันสมควรที่จะ ปูชาจะปูชนียานังไหมอ่ะ ชาวพุทธเรานี่กำลังมืดมนนะไม่รู้เรื่องอะไรขนาด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยบวชมาทั้งนั้น แต่กลับไม่รู้เรื่องอีก